ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ของเฮียเขา อยู่ในบ้านหม้อพลาซ่านะครับลำโพงญี่ปุ่น มือสองญี่ปุ่นยุโรปนะครับร้านนี้คือเน้น งานคุณภาพนะครับ คือ เฮียบอกว่าคัดมาจากญี่ปุ่นโดยตรง มีทั้ง มีทั้งของ ญี่ปุ่นของยุโรปนะครับร้านนี้ งานเน้นๆคุณภาพเลย เดี๋ยวอันนี้แนะนำอะไรบ้างครับ
ก็
เริ่มต้นจากตรงไหน
มีหลายตัวเลยครับ
<laughs> มีทั้งโบ๊ทอ่ะเดี๋ยวถือไม้นิดนึงนะครับ
ครับผม
ครับ
เอาภาพรวมๆเลยป่ะ
เออ เอารถก็ได้เก่า เนี่ย
สไตล์มีทั้งยุโรป
อันไหนอยากจะแนะนำลูกค้าบ้างครับ
มอนิเตอร์ก็ยามาฮ่า
ของยามาฮ่านะครับ
ครับผมสตูดิโอ เอ็น เอส สิบ
อืม ตัวนี้ ราคาตามนี้เลยใช่ไหม
ราคาต่อรองได้ครับราคาตามป้ายคุยกันได้ครับ
อ๋อ อืมตัวนี้เก้าพันห้านะ
ทุกตัวเลยครับ
คือเขาก็คุยกันได้นะครับ
ใช่
กระดาษขาวนะครับกระดาษขาวชั่วเลยนะ
ครับ อืม
ไม่
ไม่เสียงเสียง เสียงเนี่ยเขาพูดให้เฮียพูดไป
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อให้เฮียนะ ให้เฮีย อันนี้ของยามาฮ่าอะไรเงี้ย
ครับ ก็มีหลายรุ่นนะฮะ
อืม นี่ของยามาฮ่านะครับ เอ็น เอส หนึ่งศูนย์ เอ็ม นะ อันนี้ก็ของอะไรเงี้ย
โมเดิร์นช็อป
นี่ของ Modern Shot
Modern Shot
ตัวที่ถ่ายผม
อ๋อ นี่
โบสสองศูนย์หนึ่งก็มี
อ๋อ นี่โบสก็มีนะ
โบสองศูนย์หนึ่งนะ
ไม่ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้
ตัวนี้ทำในอเมริกาเลย ลองลองถ่ายถ่ายประเทศดูฮะ
นี่นี่
ไอ้ตรงโลโก้นะมันมีไม่อินเลย
นี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ยู เอส เอ
เพราะว่าโบตัวนี้ทำหลายๆประเทศไง
อืม เดี๋ยวผมเก็บภาพนะ อันนี้เป็นโบ๊ทนะครับ ก็มีของยามาฮ่านะครับ อันนี้ก็ยามาฮ่านะ ของเทนนอยอะไรเงี้ย
นี่ของเทนนอยนะ
กี่โวลต์อ่ะ กี่โวลต์พี่
แล้วก็เผาเนนี่สามทางนะครับ เผาเนนี่สามทาง ดอกหกนิ้ว อันนี้ทำในญี่ปุ่นนะครับ
เราเนี่ยสามทางนะ นิ้วพันแปด
มีเดนอน
เจน นอน
Made in Made in England นะครับตัวนี้
อ๋อ Made in England นะ
Made in England
ตอนนี้ห้าพันแปดนะ ครับ
นี่ Kenwood ครับ
เคนวูด
เสียงดีมากครับตัวนี้เบสหนักเบสแน่นเลยครับ
โอ้นี่
ตัวนี้ตองตองห้านะครับ เห็นไหมตองห้า
อืม L S F ห้าห้าห้านะครับ
มันมันมีตองสามตองห้าตองเจ็ด
อืม อ๋อ
สั่งได้ครับผมมี
อืม
ตองสามตองห้าตองเจ็ดสั่งมาได้เลยผมมีของอยู่ในสต็อกเลย
ครับ ครับผม โอ้สั่งได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเยอะๆนะครับตรงนี้ อันนี้คอมอะไรเนี่ย
เดี๋ยว อยากโชว์นิดนึงเนี่ย
อืมอืม
อันนี้ของเจ้าอิเล็กโทรไว้ Make in ยู เอส เอ นะฮะ อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหน้านะ
อืม
อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะ อันนี้ที่ผมได้มาเป็นตัวโชว์เขาอะนะ
อืม
เขาก็ของใหม่ใหม่กิ๊บเลยข้างในจะสองทางนะ จะมีเสียงแหลมอยู่ข้างในเปิดได้หรอ โอ้โหเปิดได้เปิดได้ โอ้เปิดไม่ออก นะ
เปิดยากเนี่ย
เดี๋ยว สองทางตัวนี้
อืม ครับ
มันมันจะ
เออเห็นเห็น
เห็นเสียงแหลมเลยนะ
เห็น
แล้วก็วูฟเฟอร์ข้างใน
ครับ
อันนี้ของของ เอโทไว้ ราคาอยู่ห้าพันสองครับตัวนี้
ห้าพันสองนะพวกนี้นะ
ครับอันนี้ผมมีหลายคู่นะครับ
อืม
อันอันนี้เหมาะได้พวกร้านร้านกาแฟเนี่ย
อืมแขวนนะ
นะ เออ
นี่
นะ ถ้าอยากได้ของอเมริกาแท้ๆเลยนะ
ครับผม
ตอนนี้
ก็ติดต่อได้นะครับร้านนี้
ฮัลโหล
โบ๊ทนะครับ
ครับ
มีชุดเล่นกับคอมได้ของโบ๊ทนะครับเสียง
ครับ
อืม
ดีครับ
อืม
ครับ
ตัวนี้นะครับ
อ๋อใช่ครับ
ขยายในตัวแล้วครับไปเล่นของฟังเลยครับมีสัญญาณเข้าก็ได้นะครับ
ครับครับ โอ้อาจจะอาจจะเลยเวลา
ตัวนี้
ตัวโบ๊ทตัวนี้ครับ
หน่อยนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ารถติดหรือเปล่า
เล่นกับคอมเล่นกับ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมพยายามพยายามไปตอน
ฟังเพลงในห้องสบายสบายเสียงเบสหนักแน่นดีครับ
หรือไม่เจ็ดสิบโมงครึ่งนะผมไม่เกินสิบโมงครึ่ง
ปรับเบสได้ข้างหลังครับ
ครับผม
ใช่นะโอเคครับ
เดี๋ยว
แล้วก็ถ้าจะเป็นถ้าจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นไปพวกนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกทีนะครับอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ครับ Bose ครับผม ถ้าจะเป็นเซตนี้มันก็จะมี ซีดี ดี วี ดี ดูหนังได้ครับ
อืม
มีรีโมทปรับนะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้เสียงดีมากครับแล้วก็ ตัวนี้ตัว
เดี๋ยวนะตัวตัวตัวนี้ราคาอยู่
อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะฮะ
หนึ่งพันห้าร้อยนะครับตัวนี้นะครับมีรีโมทพร้อมมีครบชุด
อันนี้ครบชุดเลย
ถ้าราคา drop ลงมาหน่อยตัวนี้จะอยู่เก้าพัน เก้าพันมี ลูกควบคุมด้วยรีโมทเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ไม่มีเครื่องเล่นให้แต่เอาสัญญาณเข้าเสียงดีครับพวกนี้เสียงดีมากเลยครับ
เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์หมดเลยนะใช้ไฟบ้านเราได้
แปลงไฟให้เรียบร้อย
อันนี้เป็นโบ๊ทลำโพงโบ๊ท
เหมาะไปเล่นกับคอมกับฟังในห้องสบายๆครับเสียงดีก็เป็ดหนัก
ครับผม
ครับ
มีโบ๊ท
หรือ หรือว่าจะเอาไอ้ชุดนี้ก็ได้ครับชุดนี้ก็คือถ้าเรามีแอมขยายเล่นกับมัน
อืม
ละเอียดชัดมากครับเบสออกแรงดีครับ
อืม
ชุดนี้ชุดนี้จะอยู่อยู่
มีตัวนี้แล้วก็มีลูกเต๋าคู่หนึ่ง
มีลูกเต๋าคู่หนึ่งจะอยู่เก้าพันครับชุดนี้
ลำโพงลูกเต๋า
อืม
ลำโพงลูกเต๋านะ
อ๋อมีลำโพงลูกเต๋าให้
ปรับได้นะคู่หนึ่ง และนี่เป็นแอมโบสนะฮะ ตัวเล็ก สามสิบห้าวัตต์ ตัวล่างนี่ห้าสิบวัตต์
ครับ
ตัวล่างนี่เล่นไมค์หนึ่งไมค์สองได้เล่นไมค์สองร้องคาราโอเกะได้เลย
อืม ตัวนี้ ราคานี่แหละเนี่ย
ครับอ่าตัวนี้
ตัวตัวบนสี่พันห้า
สี่พันสี่พันห้า
อืม
ตัวล่างอยู่เก้าพันห้า
ครับผม
ตัวนี้ยังไม่แปลงไฟนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวหลักล่างนี่คือ sub Bose นะครับ active ครับ ขยายในตัว
ครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดเดียว ตอนนี้ก็เป็นลำโพง
พวกแอมก็มี integrate นิดๆหน่อยๆครับ ก็ไปฟังนุ่มๆในห้อง ลักแมน
ของรับแมนนะ
ลักแมนก็มีนะครับตัวนี้ คนถามหามากเลยครับลักแมน
ที่โอ้
ไอโอ ไอโอก็โอเคครับ
มาร้านก็มี
มาร้านก็มีครับมาร้าน Made in Japan ถ้าจะเอาสไตล์คลาสสิกก็เข็มครับไฟขึ้นนะครับ สไตล์แบบวินเทจวินเทจหน่อยครับ มีเข็มเข็มกระดิกได้มีไฟให้ดูครับ
อันนี้ก็เป็นด้านหน้าด้านด้านหลัง ก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะ
ส่วนข้างหลังนะเดี๋ยวอาจจะนี่ แอมแอมตัวนี้นะฮะ
อืม
เห็นไหมเอาตอนนี้เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะ
อืม
ว่าเขาใช้งานกันยังไง แต่แอมนี่จะต้องวัดเยอะหน่อยนะสักห้าสิบวัตต์เต็มๆให้มันนะนะ
อืม
เออ
อ๋อนี่คือออกออกแบบนี้เลยนะ
ครับ เอานะฮะอันนี้เอาแล้วก็มาเข้า input ตัวนี้ โอ้ยังไม่ได้แกะเลย โอ้ เอานี่มาเข้า in นะ นะไอ้นี่อินนะฮะแล้วตอนนี้เอา เอาออกจากนี่ตอนนี้ออกละนะ มาเข้าอินนี่
อ๋อ
นะ วิธีใช้งานของมัน
อืม บางคนก็ต่อไม่เป็นนะเฮีย
เออนั่นแหละตัวตัวมากเขาเขาไม่เข้าใจไง
อืม
นะ
มันก็ต่อ
ก็ ก็เลยสาธิตให้ดูว่าพอเขาใช้วิธีแค่แค่นี้เองอะนะ อ่าไอ้ก่อนไอ้ก่อน เนี่ยแค่นี้นะ
อืมอืม
เอาเอามาเข้าอิน
อืมคือต่อจาก
นะ
เอ่อตรงนี้ก่อนนะเฮีย
ครับ
สัญญาณเข้าไลน์
สัญญาณเข้า
อินนะครับ
อ๋อนะครับ
แล้วมันเอาปกติปกติไอ้ไอ้คู่นี้เราจะเข้าลำโพงเลย
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่เข้ามามาเข้าขยายตัวนี้ก่อน
อืม เรามาเข้าขยายก่อน
มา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 ผ่าน sub ก่อน
ผ่านซับ
ออก sub เสร็จปุ๊บมันก็จะเอาเอาพุทออกมาปุ๊บมันก็ไปเข้าลำโพงทีหนึ่ง
เข้าตรงนี้เลยอ๋อ
เอ่อคือมันจะแยกความถี่ว่าไอ้นี่ก็ความถี่ต่ำมันจะออก sub อย่างเดียว
ครับผมคือบางคนต่อ
กลางแหลม
ต่อตรงมานี่มันมันมันจะเป็นยังไง
ถ้าต่อลงมันมันออกทุกเสียงไง
อ๋อมันมันไม่แยกเสียงใช่ไหม
ต่ำกลางสูงออกหมดทีเดียว
อ๋อ
นะแต่ถ้าต่อผ่านตัวนี้ ต่ำไม่ออกละไอ้ต่ำออกออกตัวนี้
อืม อืม
กลาง กลางสูงออกตัวนี้ไป
ครับอืมอันนี้อันนี้คือเทคนิคการต่อนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วต่อตรงก็ได้แต่ว่าเสียงมันจะมารวมกันนั่นเอง
มันลงลงมาเลย
อ๋อนะ
มันจะมีเบสแต่ว่าตัวนี้มันไม่ให้เบสอยู่แล้วไงตัวเล็กเกินไป
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องมาใส่ตรงนี้ก่อน นะโอ้อันนี้อันนี้การต่อเนี่ยขอบคุณมากโอ้วันนี้ได้ความรู้นะเฮียนะ
นะ อ่าครับ
โอเคครับเฮียขอบ
ก็เดี๋ยวอีกนิดนึง ไอ้พวกนี้นะครับของผมนี่ทุกตัวนี่
ครับ
สายนี่เป็นของแท้หมดเลยนะ
อืมสายของแท้นะ
นะ มีโลโก้โบสหมดเลยนะทุกตัวนี่ผมจะมีต้องเป็นของแท้หมดเลย
ครับ ของโบสไม่ว่าจะเป็นรีโมทไม่ว่าจะเป็น
อ่านะ
<coughs> คือของของของโบสโดยตรงนะเฮีย
ของโบสทั้งหมดเลยนะครับ
อืม อันนี้คือของแท้แน่นอนนะครับ
ครับนะ
นะครับโบสนะครับอันนี้การต่อให้ดูนะวันนี้ต่อให้ดู
นะแล้วก็ถ้าถ้าจะเอาพวกคอมโป้เลยนะใช้คอมโป้ตัวนี้ได้เลย
นะ เฮียเมีย ครับ อืม ครับโอ้ กับโบสตัวนี้เลยนะ
ครับ
มินิคอมโปนะครับตัวนี้ก็ ของโบสนะเฮียนะ
ครับ
โอเคครับเฮียขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณ